มารับพิซซ่าครับ
189
โทษทีครับให้รอนาน
อ๋อไม่เป็นไร
พอดีอาบน้ำอยู่ครับ
กลัวมันเย็น
อ๋อ
มันจะไม่อร่อย
ขอบคุณครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้ <coughs> ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับพี่น้อง ว่าสิไป <coughs> กินหม้อฮ้อนครับพี่น้อง กินจิ้มจุ่มครับ เดี๋ยวว่าเฮาสิไปกินอยู่ไสนะ โอ๊ย พี่น้องก็สิฮู้ล่ะ ใครเห็นหน้าปกหรือว่าเห็นชื่อคลิปนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปกินหม้อฮ้อนหรือว่าจิ้มจุ่มนะครับ อยู่ครัวบ้านทองอินทร์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิไปผมแวะมาเอาพิซซ่ากันครับ เอาไปฝากน้องมาแต่ลาวนะครับ <coughs> บ่าวกันยานะครับ ก็สิไปเล่นนำวุฒิพู้นล่ะครับ มื้อนี้ก็เอาปลาหลดนะครับ ไปที่ไอ้ดอนเอาให้เมื่อวานนะครับ ไปแบ่งเพิ่นจักแตะสองแตะนะครับ เพิ่นก็อยากครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวสิเอาไปแบ่ง กะว่าสิเข้าไปเฮ็ดธุระในเมืองนำครับ ก็สิไกลออกสำโรงครับ เพื่อการบ่เสียเวลาไปครับพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ร้านครับ ขับรถกันครับ ครับพี่น้อง ถึงร้านแล้วครับ ใช้เหล่าเต่า นี่ครับ ผมสั่งจิ้มจุ่มรวมนะครับ หมูกับเนื้อครับ น่ากินไหมครับ ชุดนี้159 บาทครับพี่น้อง นี่ ท่านได้เห็นหน้าพ่อครัวหรอครับ ท่านได้เห็นหน้าเชฟครับ เชฟ เพิ่นกำลังสิไปเป็นหมอลำไอดอล เพิ่นบ่ค่อยออกกล้องหรอกครับ จะไปประกวดหมอลำไอดอลหรือเปล่า หมอลำไอดอล เอาช่องเวิร์กพอยต์เนี่ย เออบ่ต้องดอก เขาบ่กดดอกครับว่า อันนี้หมอครับ ผู้ใดโกง
อ้าว บ่เห็นบ่เขา
หมูกรอบ หมูกรอบจะมีอยู่อ่ะ
กรอบหมด
ก็ว่าแล้วเขาว่าสิมากินเขาว่ามันต้องเบิด สั่งตำบักม่วงครับ อิหยังน่ะ
ครับ
อ๋อ
นัวบ่
หวานนิดนึง แต่ว่าเอานัวๆอย่าได้ขาดนะผงชูรสนะ
ก็แดกร้าน ก็แดกร้าน
หลายหน่อยก็ได้ สมแขว ตำบักม่วงครับ
โอ้พี่นี่บ่ค่อยเผ็ดปานใด
หาว่า มื้อนี้บรรยากาศเป็นตานอนเว้ย
เพราะว่าเขาจะปิดร้านไปนอน
เบิ่งน้ำไหลครับ ปิดร้าน2 ชั่วโมงได้อยู่ว่ะ
ได้
ข้าวแลงค่อยมาเปิดใหม่ อันนี้ครับ
พอลูกค้าเขามาเขาสิทักมาสั่งก่อน
บ่ เออเขาขี้คร้านมานั่งท่าเนาะ
แม่น
ปลาด้วยครับพี่น้อง
ทำมาทำขายออนไลน์อยู่ ไผบ่ทักมา
มีหน้าร้านไปซิโซ่ซื่อๆ
เออไผบ่ทักมาเนี่ยเจ้าอาจสิบ่ได้กินเนาะ
ปลาแดกเครื่องหอมเถอะ
นี่หอมกูนี่
คอยเน้นตวงเด้อ กินตำดังตึง
ไปปรุงบ่
นิดนึง เออ
รส
แร่แตก
ก็ไปแดกเนาะ
เนี่ยนี่ยัง
ม่วงผสมบ่
เออผมมองไม่ค่อยสมมันนะ ผู้ใดเบิ่งคลิปตอนสีนอนที่ เจอเลย ไปกินกันครับ ว้าว หม้อร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวคีบเนื้อใส่ก่อนครับ เฮ้ย เบิดตำบักถั่ว ตำบักถั่วจานนี้ เอ้ย ตำบักม่วงจานนี้จักบาท กินด้วยกันยาก
300
ว่าสมอยากแล้ว
เป็นจั่งใดคือส่ายหัว
ครับ
บ่ ป๊าด
เจ้าอยากนำข้อยบ่
น้ำลายแตก โอ๊ย
อืม ลูกพี่น้อง
อืม ป๊าดน้ำลายข้อยแตกซ่า
ลองกินจิ้มจุ่มครับ จิ้มจุ่ม มันมีจิ้มจุ่มมันไงอยู่ร้าน
ฮ้อนแล้วบ่
อันเนาะ
มีหมู มีเนื้อ มีรวม ทะเล
อันนี้หมูกับเนื้อเห็นบ่
แม่น
ตัวนี้159 บาทพี่น้อง กะ
ชิมก่อน
สามคนพุ่นละอิ่มครับ เดี๋ยวจะจิ้มนี่ครับเบิ่งครับ
อืม
ยังแซ่บเนาะ น้ำจิ้มขมบ่
แม่น คันบ่พอสิใส่ให้อีก
เอ้ยอย่าสิว่าปานโว้ย น้ำจิ้มได้การอยู่ครับ
แค่วิวก็คุ้มแล้ววิวข้างหลัง
วิวดีดีครับมื้อนี้บ่แดด อันนี้น้ำจิ้มหวานครับ ครับ หิวข้าวก็บ่จัก มาพอแล้ว
ให้ข้อยกินนำ
เมนูนี้บ่มีในร้านว่ะ
บ่ เจ้าซื้อบักม่วงมา มาเด้อครับ
<laughs> ผมซื้อบักม่วงมาเลยพี่น้อง
อืม
มีพิซซ่ามั้งครับ ผมซื้อมาฝากกันยา
ครับ
ใช่ปะ
ครับ อืมถั่วยังกรอบอยู่
ว่ะ แซ่บดีครับ
ปกติมันสิหยาบ
กะอัดดีมันก็บ่ได้หยาบได้ป่ะ
อืม อันนี้คั่นไปดี แต่ใส่กระปุกมันหยาบ มันชอบกรอบไว
ใช้ถุงป่ะ
อืม อืม
พิซซ่าเตาฟืนเนี่ย
บ่
อยู่บ้านข้อยน่ะ
เขากินได้เลย
เอาอันนั้นห้อยที่ล่ะแจ่วห้อยอ่ะ
นี่บ่
อืม
อันนี้จักบาท
แซ่บอยู่ข้อยว่า189 บาท
โอ้
แป้งบาง
ขนาด
เขาอันเฮ็ดเตาเองนะเตาฟืนเขาก็สุมฟืนแล้ว เขาปั้นเตาเองอ่ะ เขาก็สุมฟืนเขาแล้วเขาก็เอาพิซซ่าเข้าไปเขาก็ดับไฟ มันก็สิอบอยู่ในหั้นน่ะ
ดับไว้ เขาดับไว้เขากะเวลาอยู่บ่
แม่น เขาก็เปิดเบิ่งแล้วก็หันข้างใส่ แซ่บอยู่ข้อยว่า แต่ว่าข้อยกินได้บ่เกินสามตอน อิ่มจนจุก จั่งใด คืออยู่ร้านบ่
แซ่บอยู่
ข้อยมักแป้งบางอ่ะ อันนี้มันแป้งบางนะแป้งหนาๆก็กินบ่เบิดเพราะว่าอัน
แบบไรมันกรอบๆอ่ะ
แบบนี้แหละ แต่ว่ามันโดนแล้วเออ
มันโดนบ่
มันต้องเอาไปอุ่นไมโครเวฟอีกก็ได้ หาว่า <laughs> ขมกับอันนี้มันก็ไปคนละทางกันตัว นั่นเฟรนช์ฟรายนี่ แซ่บอยู่เด้อครับว่า เฟรนช์ฟรายเขาเจ้า มาพี่น้องมากินนำกัน เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนครับ จิ้มจุ่มเดี๋ยวเอาผักลงกัน ผักก็ให้หลายหลาย กินไม่หมดเลยครับ ได้หลายแรง บ่มีผู้กินซอย แบบได้หลายครับอันนี้ก็ เหลืออยู่ ส่ำนี้ครับ แซ่บครับแซ่บปลาแดกแซ่บครับ ใครจะกินมาเด้อครับพี่น้องบรรยากาศดีครับ ขนาด ตอนนี้เวลาบ่าย 2กว่าครับ
เป็นหมูสับนะครับหมูสับกับหมูชิ้นนะครับ
นี่ครับบรรยากาศอยู่กลางนาเลยครับวันหยุด มานั่งชิวๆกิน จิ้มจุ่มกันครับพี่น้อง นี่ อยู่อำเภอสำโรงนะครับพี่น้อง บ้านโพนเมือง ครับ บรรยากาศดีแรงครับ เย็นสบายครับ อันนี้พิซซ่าซื้อมาเองเลยครับบ่แม่นอยู่ร้านขาย เอาละครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็สิกลับบ้านแล้วนะครับพอดีสิมาเฮ็ดธุระแวะ เฮ็ดธุระอยู่บิ๊กซีครับพี่น้อง ว่างั้นนี่ไปกินจิ้มจุ่มมานะครับอยู่ร้านวุฒินะครับ ชุด159กินก็บ่เบิดครับกินผู้เดียวเนาะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิดบักหลายหนึ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พี่น้อง ก็พาไป ถือว่าพาไปเที่ยวนะครับ ลางคนก็สิอาจว่า เออ บ่เห็นไปถ่ายวุฒินะ ก็เอาของไปให้เพิ่นนะครับ มื้อนี้ เอาปลารสแห้งนะครับ ที่ไอ้ดอนให้เมื่อวานล่ะครับ ที่บ่าวดอนเอามาให้เมื่อวาน ก็เลยแบ่งเพิ่นสามแตะครับ มันของดีมีหน่อยเนาะครับพี่น้อง ก็เอาไปแบ่งกันกินนั่นล่ะ เป็นจั่งใดของดีมันมีหน่อยเนาะ อยู่ไทยมันก็แพงครับ หีบหนึ่งสี่โตก็ไม้ละ 40 บาทครับ ประมาณนั้น ผมซื้ออยู่ตลาดกันทรมมื้อนั้น ซื้อให้อีพ่อ ลาวอยากกินแฮง สี่โต โตละส่ำนี่ล่ะครับ โตใหญ่กว่านี้แหน่จักหน่อย ประมาณนี้ล่ะครับ บ่ถึง 2 นิ้วดอก 40 บาท สามโตครับ แพงแฮงครับปลารส เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเฮ็ดธุระก่อนนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ทุกวิวทุกซับสไครบ์นะครับ มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ